นี่เก๋ เกือบเต็มตาจ้ะป้านี่จ้ะ
Ooh.
ดอกแรกแห่งปี 2022 จ้า เห็ดผึ้งหวาน ยูฮู ยูฮู กิโลละ500 บาทค่ะ คูณไปเลย 5 โล 2,500 2,500 บาทค่ะ
Här är สวย
สวย
มากมาก Beautiful.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปค่ะ ทุกคนวันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บเห็ดที่ต่างเมืองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Yeah, let's go.
ไปกันเลย
Let's go to the wood.
วันนี้ที่พามาเก็บเห็ดที่ทิพย์ทิ้งไว้ดอกเล็กๆเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า2 อาทิตย์เขาโตประมาณไหนนะคะ ทุกคน ทิพย์ทิ้งไว้ดอกเล็กๆเยอะเลยค่ะ ทุกคนที่เนี่ย นี่ค่ะไปลงไปตรงนี้นะคะ ส่องมาส่อง 2 อาทิตย์อุ้ยโตแล้วจ้า พี่น้อง ปาดใหญ่แล้วจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งขาสั้นสาบรับ ปาด มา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  ประเดิมประเดิมเก็บเลยจ้ะ ใหญ่แล้ว ตอนนั้นยังน้อยๆจ้ะ ตัวเห็ดแห้งเห็นบ่จ้ะ เก็บเลยจ้ะ เดี๋ยวมันจะตายเนาะ เห็ดแห้งมากทุกคนเอ้ย เบิ่ง ใหญ่ละจ้าน่ะ เบิ่ง อุ้ยดอกเห็ด แห้งมากๆเลย ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกจ้ะที่ถิ่มไว้ ไป เอ้ยขา Stora nu. De har stora. Men
Ja, de har blivit större.
ดูเลย ใหญ่แล้วจ้ะ 2 อาทิตย์ที่ทิ้งไว้ตอนนู้นนะทุกคนที่เล็กๆที่บอกว่าเอาทิ้งไว้ก่อนเนาะเนี่ยปิดไว้จ้ะ Sommarkantarell ใหญ่ซ้ำนี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะ มันบ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วจ้ะมีแต่จะแห้งตายแล้ว เบิ่งขา2 อาทิตย์เนาะ มันโตได้เท่านี้แล้วทุกคน ใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดของเขาแหละจ้ะ แห้งแห้งจ้ะ สีเห็ดก็เปลี่ยนไปจ้ะเบิ่ง สีเห็ดเหลืองๆกลายเป็นเหลืองแบบ เห็ดแห้งจ้ะ เหลืองแบบแห้งๆเนาะมาจับตรงนี้จ้ะทุกคน เนี่ย ไปตรงไหน ไปตรงไหน ดอกใหญ่อยู่จ้ะ มาหมองนี่เด้อหมู่เจ้า เป็นยม จ้ะ เฮ้ย งาม ปิด พี่อีก นี่ใต้หญ้านี่จ้ะ แอบแอบ นี่ ทุกคนเห็นน้ำทิพย์บ่ กูให้เบิ่งคน แห้งเลยจ้ะ เห็นแบบนี้เห็ดแห้งแห้ง มีอีกไหม อยู่ใต้หญ้า ไป เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเห็ดเด้อจ้ะ เห็นบ่ ฮะ ลุย แต่ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ยาวๆ ลุยเอาหมดเลยจ้ะ รอบนี้ไม่ได้ปล่อยแล้วนะทุกคน ไม่ต้องรอโตรออะไรแล้วค่ะ เอาเลยจ้ะ เอาเลย ก็จะแห้งตายแล้ว แห้งคักเห็ด มาจ้า ตรงนี้ ทางเก็บเห็ดจ้ะทุกคน หลายๆ นี่อีก เป็นแถวยาวเลยจ้ะ นี่อีก นี่ เจ้า นี่อีก นี่อีก นี่ หมุนกล้องมานี่ก่อน นี่อีกจ้ะ นี่อีกจ้ะ ขาใหญ่อยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้จ้ะ เอ๊ะ ปิด ไปจ้ะ กุ้มเดียว ครึ่งกะต่าแล้วจ้ะทุกคน ไปไปไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่หรั่งได้ แกไปตามเก็บมาแล้วนะ ส่วนหนึ่ง เนี่ยค่ะ
Ja, mycket redan.
นี่เกเกือบเต็มตาจ้ะป่านี่จ้ะ
Oh,
เดี๋ยวจะพาไปต่อป่าใหม่แล้วจ้า
20 minutes.
จ้ะ 20 ไม่ถึง 10 นาทีมั้ง เก็บเห็ด เดี๋ยวพาไปต่อป่าใหม่จ้า ตะลอนทัวร์ไปเรื่อยๆจ้ะ ว้าว ทุกคนดูดูดู เห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานคือมาเร็วแท้ ว้าย เห็ดเผิ้งหวาน ว้าย เดี๋ยว หมู่เจ้าเห็นบ่ มึง ใต้อันนี้จ้ะ มึง เห็ดผึ้งหวาน ป๊าด ประเดิมดอกแรก แหกหมาน ดอกแรกแห่งปี 2022 จ้า เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย นี่ค่ะ ให้พี่หรั่งคัดตัดขา Små, små, små. เน่าเหรอ ขาเน่านะคะ มีหนอน
Huhuhu. Första.
ดอกแรกของปี 2022 จ้า เห็ดผึ้งหวานคือมาเร็วแท้ป่าเนี่ย ดอกแรกจ้ะ เพิ่งเห็นดอกแรก
Stone hard. <laughs> Perfect. Det var en old.
เดี๋ยว ดูสิ นี่ดอกที่สองมันตายแล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ย
Gammal eller?
Gamla. อุ้ย Mycket kanske.
Senare.
เดี๋ยว ตรงเด้อจ้ะทุกคน ต่อตรงนี้จ้ะทุกคน โอ้ย จ้า เบิ่ง งามงาม ไป ต่อตรงนี้จ้า อันนี้หลุดเฟรม ปิด จ้า มีอีกไหม เห็ด ที่ย่างออกจากใต้เห็ดอยู่ ลงจ้ะ มันแห้งแล้ว เห็ดตะลิโตนแห้งตาย ว้าว ทางนี้ไหม ตรงนี้ไม่แห้ง ดอกใหญ่จ้า ตรงเด้อ นี่จ้าเด้อ โอ๊ย นี่จ้ะ งามซ้ำ เปิดหญ้าให้เบิ่งเลยจ้ะ เบิ่ง งามคัก ยกก่อน ยกกุ้ม เฮ้ย หาแล้ว เสียละ กลุ่มนี้จ้ะทุกคนเบิ่ง นั่นแม่นเห็ดหมดนะจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไหมจ้ะ มา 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 ลุย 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 ดอกใหญ่ๆ มีเห็ดบ่นี่ จะบอกว่าเห็ดนะ นี่จ้ะ อุ้ย เห็ด แต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ อยู่ใต้หญ้า พี่น้องเอ้ย ต้องสาวดีๆ เดี๋ยวมันแตก ยูฮู ยูฮู จ้า จ้า มีเก มีเก ดอกใหญ่ๆ งามๆ เปาะจ้ะ เปาะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ แต่เห็ดมันเปาะเปาะทุกคนเลย เปราะบางมากเห็ด นี่อีก ครับ โอ้ย เห็ด ยิ่งเปิดยิ่งเจอพี่ พี่ พี่อีก อุ้ย ยิ่งเปิดยิ่งเจอจ้า อ่ะ ปิดไว้ เนี่ย อ่ะ มีแต่ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ไป มาต่อนี่จ้ะ ต่อนี้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่อีก ป๊าด แต่เนี่ย จ้าบ้าง จ้าบ้าง โอ้ย พี่นะ พี่นะ พี่ อุ๊ย เก็บยากคัก อยู่ใต้หญ้าไหมจ๊ะ หาขาไม่เจอ จกขาบ่เจอ จกขาบ่เจอ มันแตก ทุกคน เนี่ย อ่ะ เอายกก่อน นี่ อ่ะ ปิดไว้ นี่อีกว่า พี่ Ser du svamp? Micke? นี่ค่ะทุกคน โอ้ย มา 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 บ่ได้จ้ะ เออ โอเค นั่นน่ะ เด้อ จ้ะ อุ้ย เห็ดเยอะ แต่มันตายจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เห็ด เห็ด เห็ด
Tar du dem där med? Det är de är fina. Där nere.
Ja, okej.
ปิดไว้ ไปจ้ะ ตรงโน้นอีก พี่หรั่งบอกสวย โอ้ย เห็ดแห้งตาย เสียดาย พี่น้องเอ้ย ได้เวลาที่เขาจะตาย โอ้ย นู่นอีก โอ้ย เห็ดเป็นดงเป็นดง <laughs> เป็นหลืบเป็นหลืบอยู่ไหมจ้ะ โอ้ย เห็ดเนี่ย ดงเห็ด เจ้า เบิ่งขา โอ้ ตั้งหม่องนี้จ้ะ นี่ นะ ตั้งหม่องนี้ ปื๊ด เห็ด หลายคน เอาไม้ออกเบิ่งนะจ๊ะ ยับกล้องเข้าใกล้ๆ จ้ะ จะได้เห็นชัดๆ นะ หลายโพดหลายโพด ตายหมด โอ้ย มิเกะเอสิ นี่จ้าทุกคน จะเต็มตา เต็มตาน้อยนี่ก็ได้เงินพันเหมือนได้จ้าพี่น้องจ้า ใส่ละที่เพ้นอยู่ตรงนี้ นี่นี่ ก็จะได้เงิน 1,000 แล้วจ้า เต็มตาได้เงินพันจ้าพี่น้องจ้า ไป อ้ายข่อย อ้ายข่อยก็ได้เคิ่งตา เห็ด อันเนี้ยจ้ะ เห็ดหลายคัก ไป เห็ด หลายโพดหลายโพ ไปจ้ะ ไป นี่ค่ะทุกคน สำหรับสองป่านะ เราพาไปสองป่า จะเต็มแล้วค่ะ เต็มกล่องนี้คือได้ 5 กิโลนะคะทุกคน กิโลละ 500 บาทค่ะ คูณไปเลย 5 โล 2,500 2,500 บาทค่ะ เต็มนี้คือได้ 5 โลค่ะ 4 โล 5 โลประมาณนี้ค่ะทุกคน กล่องละ 5 กิโลนะ ถ้าเต็มเลยนะคะ Jättefin.
Heavy.
Yeah. ไปต่อค่ะทุกคน เดี๋ยว EP ที่ 2 ทิพย์จะพาไปต่อป่าใหม่นะคะทุกคน ไป สำหรับ EP ที่ 1 ทิพย์ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่ EP 2 นะคะ สำหรับ EP นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Graham.
ขอบคุณครับ
Yummy. ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ